ตีลิกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสักการังตถากายสาวาจสาวานาสาเจววันทาเมเตตถาคเตอาสเนธาเมจาปิสัมปทานอุกาสวันทามิพันเตสัพพังอัปปราทังธรรมทาเมพันเตมยากตังบุญญังสามินาอนุโม ทิทัพพังสามินากตังบุญญังไมหังทาทัพพังสา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทนามิ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ ติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย โย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสา ติ
อธิษฐานว่าตามผมนะครับ อิมัง
อิมัง
สัจจะ
สัจจะ
วาจาจัง
วาจาจัง
อธิษฐามิ
อธิฐามิ
ทุติ
ทุติ
อิมัง
อิมัง
สัจจะ
สัจจะ
วาจาจัง
วาจาจัง
อธิษฐามิ
อธิฐามิ
สติ
สติ
อิมัง
อิมัง
สัจจะ
สัจจะ
วาจาจัง
วาจาจัง
อธิษฐามิ
อธิฐามิ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นลูกหลาน
เป็นลูกหลาน
เป็นผู้สืบศาสนา
เป็นผู้สืบศาสนา
รู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
ฆ่ามัน
เรื่องใหญ่ทางเนี้ยเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละ จะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้
เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
เป็นตำนานของคำชะโนดแท้ๆเลย
พี่ในในเรื่องผมเป็นเท้าอะไรนะครับ
ศรีสุวรรณนาคราช
ศรีสุวรรณนาคราช
ผู้สร้าง ที่คู่แข่งแข่งกับพญาศรีสุโธ
พญาศรีสุโธ
เออนะเป็นคำชะโนดนะที่แม่น้ำโขงแต่ตัวพี่เล่นเป็นท้าวศรีวรรณนาคนี่ขุดแม่น้ำน่านแข่งกัน
ไอ้ยะ
ก่อนที่จะมาเป็นตำนานคำชะโนด
นี่แหละพี่ สิ่งที่ประชาชนที่อยากรู้และไม่รู้เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ได้เนี่ยเป็นคำบอกเล่าเป็นตำนานเท่านั้นแต่นี่คือภาพภาพภาพยนตร์ที่เล่ากล่าวขานถึงความเป็นมาของ คำชะโนดที่โด่งดังไปทั้งประเทศแล้วครับทุกวันเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่จะสร้างเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่มีศรัทธาแรงสูง เพราะการที่จะเอาสิ่งที่มันเป็นอะไรอดีตการเป็นประวัติศาสตร์เป็นพันปี มาเล่าเรื่องเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วก็โดยเฉพาะเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงมีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมโชคดีแล้วที่ผมมาเป็นท้าวสุวรรณนาค ซึ่งเป็นเจ้าเมืองบาดาลหรือเป็นพญานาคองค์หนึ่งที่ คลองที่พี่บอกก็คือแม่น้ำน่านใช่ไหมครับมันเหมือนเป็นบุญกุศลเพราะตลอดชีวิตผมเนี่ยผมจะขึ้นไปจังหวัดน่านมากที่สุดแม่น้ำโขงไม่ค่อยได้ไป ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นบุญกุศลที่ได้มาร่วมในภาพยนตร์เรื่องตำนานคำ
คำชะโนด
คำชะโนด ถือว่าเป็นเป็น เป็นเป็นความโชคดีผมด้วยที่ได้รับโอกาสจากพี่เพชรที่ให้มามาร่วมงานตรงนี้อย่าลืมดูนะครับผมเชื่อว่าเป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์ที่ทุกคนอยากเห็น แล้วเราจะเห็นได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้ อย่าลืมติดตามชมนะครับโดยเฉพาะผมเป้าปรปักษ์จริงๆก็
นะเปลี่ยนบทบาทนะเนี่ย
ฮะหลีกเล่นละหลีกเล่นหลีกเล่นจากสังคม
เปลี่ยนบทบาท
วงการบู๊มานานละ คงได้มีโอกาสหวนกลับมาใหม่และโดยเฉพาะ ชื่นใจครับเป็นท้าวสุวรรณ
นะที่ว่าดูยากนะ
คลอง แม่น้ำน่าน
เล่นก็ยากนะ
ติดตามชมนะครับจะได้รู้ว่าแม่น้ำน่านมายังไงแม่น้ำโขงมายังไงและยังมีแม่น้ำอีกหลายสายที่มาบรรจบมายังไง
นะ
ต้องชมนะครับจาก
ใช่ใช่เดี๋ยวไม่เพราะเสร็จนี้เดี๋ยวมันจะไปปิงวังยมน่านหมดแล้ว
คำชะโนด ก็โอ้โหยิ่งน่าตามอยู่เลยรวมถึงเจ้าพระยาด้วยพี่ตายเลยคันนี้มีหลายภาคเลยต้องติดตามนะครับ คำชะโนดตำนานคำชะโนดนะครับฝากด้วยนะครับผมเป้าวรปักษ์